อยู่เพิ่นจะบอกจักเทียนี่สองปี หกสาม ปีไก่ก็บอก
สิออกปีนี้วะ
ว่าที่อันถามปูนะปูหมานปูเพิ่นฝันมามื้อนี่ท่านผู้ชมเพิ่นให้มาถามนะ
โอ้ เอาแล้วแม่เหนียวเลยแม่
จังว่าอันมามื้อนี้มามื้อนี้มาเฮ็ดบุญนี่อ้ายไส้มาพร้อมหน้าพร้อมตากันเบิดเลยมาแต่ อันนี้ก็มาแต่ส้นบุรีอันนี้มาแต่ไสล่ะมาแต่ยโส
เอารถเอามาซะเอามารถเอามา
นี่หลานสาวมาแต่ยโส
นี่ว่าเอามารถเอามาตาชลบุรีสี่หนึ่งศูนย์
สี่หนึ่งศูนย์ติ
เอาคือดังแค่สี่ศูนย์หวยอันเลย
สี่หนึ่งศูนย์
นั่นแหละ
เนี่ยบ้านใช้เหตุที่ซื้ออยู่
อัน อัน
จังว่าอันพี่น้องมื้อนี้มาเฮ็ดบุญก็เลยมาอันปูก็มาพอดีปูหาศูนย์เด้อนี่เด้อปูปูหาศูนย์นี่ล่ะเห็นโตเพิ่นแล้วเพิ่น
ตาซื้อลอตเตอรี่ไปสองใบพ่อเลย
มาเฮ็ดบุญหาแม่หาพ่อหาแม่
เป็นยัง เนี่ย
อันนี้ก็มาแตาไสล่ะมาแตาไกลอยู่นี่ มาแตาน้องเมกนี่มาแตาน้องเมกลูกหลาน
หกสามนี่
อันนั้นพูดน่ะมาแตาไสบุหันโอ้เพิ่นมาแตาสวนจตุจักรเจ้า
มาจากกรุงเทพ
บ้านหกสามอายุผมเนี่ย
มาแต่กรุงเทพจ้ะ
มันตายอายุหกสิบสามปี
จ้ะเสร็จพิธีแล้วเนาะจ้ะเนาะพ่ออุทิศแม่พิมพ์ก็ได้เปลี่ยนผ้าให้
โอ้ จังมาว่านั่นล่ะ
ปู่กับย่าใหม่แล้วเรียบร้อย
มันร่างกับพ่อนี่นะ มันตายวันอยู่เนาะ
อัน
แต่ว่าสิส่งมาได้จองไว้ก่อน
อัน อันอันอันน้องน้องสิถามปูเด้ออันปูท่านผู้ชมว่าอันปูนี่ล่ะปูเพิ่นเพิ่นให้เมื่อกี้นี่เพิ่นให้หาศูนย์นี่งวดนี้เพิ่นเพิ่นนิมิตได้แล้ว เพิ่นว่าเพิ่นสิบอก ตัวเดียวเลย เว้าให้ฟังกันนะ
มันเป็นเลขหาบเนาะ
เอาเว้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 าปู
เอาเลขหาบเอา
มันหามหยัง
เอาซี่ไว้กลาง
ที่ไว้กลาง
บ่หาบจี
หนึ่งเออหาบซี่
บ่สีหาหมู
เออซี่หาบหมู
ที่หาบหมูปูว่า
แต่นะเอาหยังหาบเดีย
เอายังหาบ
เอาเลขศูนย์ก็เลขศูนย์ก็หาบตัวมันยังเป็นเลขศูนย์มันหาบ้
โอ ศูนย์กับศูนย์ปูว่า
หาบ
ศูนย์หน้าศูนย์หลัง
มันเป็นเลขหาบ
หาบ
เออมันเป็นหาบอันอย่างนั้นก็ให้สองให้สามตัวคือหนึ่งสี่หนึ่งนี่คือแค่นี้แหละ
หนึ่งสี่หนึ่ง
เออเนี่ยมันเป็นเลขหาบแบบนี้แหละ
เออ เดี๋ยวปูเพิ่นบอกได้อนี่ได้เลขหาบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้ท่านผู้ชมเด้อโอ้ที่ที่เขียน หนึ่งสี่หนึ่งว่าที่ปู
แมน
หนึ่งสี่หนึ่งปูไห่เด้อนี่เด้อ
เออ
ปูไห่หนึ่งสี่หนึ่ง ปูห้าศูนย์
ใส่เจเลย หาเจอน้ำตีเดียวนี่
นี่เพิ่นเป็นเลขหาบ
เป็นเลขหา
ปูเพิ่นไห่ กับตัวศูนย์นี่เหมือนบ่ปู
แมน
ศูนย์
สี่
สี่ศูนย์
สิเฮ็ดจังไดก็ได้ผู้ที่ซื้อซื้อจังไดก็ซื้อแล้วจะซื้อ
เออการนั้นก็คือเป็นแนวทางเนาะครับสายาปูปูเพิ่นปูหาศูนย์เด้อนี่ครับวันที่ สิบหกเนาะ
โอ้ย
สิบหก
แม่นตัวเรา แม่นเลยที่ออกวันที่สิบหกแม่นโอ้เราผิด
มันจะได้ออกวันที่
เมษายน
ก็บอกถึงแล้ว
หกสี่ ครับ นี่เด้อครับเด้อตามมาให้แล้วเด้อครับนี่ ถือบ่ถือบ่ว่ากันครับอย่าว่ากันครับถือบ่ถืออย่าว่ากัน นี่ล่ะปูเพิ่นนิมิตได้ ท่านผู้ชมกับเบิ่งเบิ่งไว้ครับเป็นแนวทางครับเป็นแนวทาง
แม่นจังซี่บ่แม่นก็แล้วไป
กับบ่แม่นว่าอั่นบ่แม่นดอกเพิ่นท่านผู้ชมเพิ่นให้ว่าเป็นนำให้ในเด้อปู
ตามปู่ให้เด้อเพิ่นว่าตามเลขปู่ให้เด้อจ้าเพิ่นว่า
ตามปูหาศูนย์ให้แหน่ เออเพิ่นให้นำ
นี่เด้อจ้าท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เด้อจ้าเด้อคัน
โอ้อ๋อก็แล้วไปบ่เป็นหยัง นำกันได้ตัวมันก็ยากอีหยังเนาะ
มักก็ซื้อน้ำปู่เฮาบ่
เออ
อ่ามาก
มักก็บ่
นั่นแหละ
กระซื้อบ่มากกระคามไปครับครับเป็นแนวทาง
เป็นหยังจ้าเป็นแนวทางจ้า ค่ะสำหรับมื้อนี้ก็โชคหมานร่ำรวยสุขทุกคนเด้อจ้าเด้อ
เนาะ
พออุทิศก็อิ่มบุญแล้ว
นี่ล่ะพอที่อีบุญอ้ายไส้มาหาก็ดีใจเห็นบ่อ้ายสูบโอ้ยสูบยาหุ่นหวนอยู่นี่
แล้วบ้านเป็นมาเล่นได้เรา
นี่อ้ายไส้นี่นี่หลานสาวนี่ก็หลานสาวนี่ก็หลานสาว
กำลังงาม กำลังงามข้างหลังกำลังงาม
มาเฮ็ดบุญมาแต่ไกลๆ
เออ
เรียบร้อยแล้วเนาะเปลี่ยนฐานให้ปู่
ตายาสัว
แต่ว่าอย่าลืมเด้อนี่แหละครับนี่ปูเพิ่นให้แล้วตัวเดียวนี่แคบไว้
กับย่า ได้บุญใหญ่แล้วเฮาถือรางวัลที่หนึ่งแล้วบานปู่ว่าปู่ย่าบอกว่าถือโลดลูกว่าซั่นอืม
เออ จ้ะ
นี่ ตัวเดียวกันเลยเพื่อน
อืมของพ่อลุงเว้าตัวใดบังหั่น
นี่ละตัวเดียว
เนี่ยตัวเดียวกันนี่ละ
ตัวเดียวกันบ่จ้ะ
หนึ่งสี่ศูนย์โอ้ยหนึ่งสี่หนึ่งศูนย์ตัวเดียวกัน
นี่วงนึงนั่นปูเพิ่นให้หาศูนย์ตัวเดียวเด้
เมื่อ
แม่นอยู่ นี่ทั้งว่าคน
อืม
ให้มาติดตาม
ปูปูเลย
นี่แหละปูเฮ้านี่แหล้วเนาะ
คือบ่บอกว่า
อืมนี
เห็นอยู่กันนะ
่นะ
เพิ่นว่าบ่ถาม
มัน
อันเด้อยันให้แล้วเรียบร้อย
ป้าป้าไปกินเขา
เอาให้คืนให้ลูกให้หลาน สำเร็จแล้วบาดนี้
ต้องแปลงแต่พูดไงเรายังบ่ล้างฮอดหน้า
ค่ะสำหรับมื้อนี้พระอุทิศกะมาทำบุญแล้วเนาะจ้ะเนาะ
จ้ะ
เปลี่ยนฐานให้ปู่กับย่าสำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนาแล้วแม่พิมพ์ดีใจหลายบาดนี้แล้วแล้วบ่มีแนวของแนวค่าแล้วเนาะพระอุทิศเนาะเฮาบาด
แต่เอาพร้อมกันนะ นี่แต่จีโศกแล้วนี่ปูก็ให้
สิโศกสิมานแล้วบาด ค่ะนี่ละแม่บุญทิพย์เฮา นี่ละจ้ะท่านผู้ชม อ๋อสำหรับมื้อนี้ก็
แต่ว่ามัน
ฝากในเด้อจ้ะเด้อ
ต้องซื้อสีไหมผู้อื่นถ้าถ้าโยนอย่างนี้เดี๋ยวไม่ได้ปวดขา
ฝากช่องน้อยๆพระอุทิศแม่พิมพ์เนื้อย่างมีโชคอันนี้ก็ตามเลขผู้หาศูนย์มาให้และเด้อจ้ะ
ท่านนั่งได้อยู่
จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเนาะจ้ะเนาะ
มันมันเดียวหาศูนย์นี่ของหลวงพ่อ
อืมหนึ่งคนถือลายเด้ถือลายจังว่านั่น
ถือบ่ถือกะ เป็นแนวทางจ้ะค่ะพระอุทิศ
จ้าซ้ำนี่ครับ
สำหรับมื้อนี้สำเนาะพระอุทิศเนาะสัวัสดีค่ะ
คร บ สวัสดีครับ